บริง
เวล2
Survival Burger โอ้โหร่ำรวย
มีตั้ง3คนนะ
อุ้ย4,000แล้วไปซื้อไปตกปลา
พรุ่งนี้มี ลองเกสรเยอะ
โอ้ วันนี้ มีรายการอาจารย์ยิ่งศักดิ์ ได้ผัดผักขึ้นมา
เตอร์ไฟ
เนี่ย
ร้านขายหมวกเปิดแล้ว ร้านขายหมวก
อ๋อ
ติงฟราย เห็นคนรดน้ำช่วยรดน้ำหน่อยดิ
เอ้ยยะนี่ไงล่ะ
เฟอร์นั้น
เจอแล้วเจอแล้วทางลง เอิร์ธเอิร์ธเอิร์ธโอเคลงมาข้างล่างสุดทุนนี้จะเจอทางลง
ได้ได้
อ่ะทางลงต่อ
โอเค
สวย
เอ้ย น้ำมันเนือก
โอ้ย มีทางลงก็มี
เกิดชาติหน้าพี่ขอเป็นสลามสายเทพ
อะ copper
อ๋อ
รีบอัพ
ตี้สปู
ตัวน้ำให้ไว
เฮ้ย amethyst
เฮ้ย
เอมิลี่ชอบเหมือนกัน
ที่เต็มอ่ะ
เก็บให้
ที่เต็ม
จอร์ด จอร์ด
กาชาใครสุ่มไหม
ไอซุ่มแหละ
อ่ะเจอทางลง <laughs> โหรัวเลยว่ะ
เจอทางลงไปละ เฮ้ยโอ้ยข้างล่างมี copper
ขุดไปเลย
โอ้ยเต็มเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ระวังสลาม
อุ้ยหายไปไหนแล้ว
หายไปแล้ววะ
ไปอยู่ซ้ายบนนู่น
แวบ
เยอะเยอะ
คนละตัวคนละตัว
พอเล่นในนั่นนะพอเล่นขอบแล้วแบบนั่นเลย เด้งไปเด้งมาเลย ทางลงอยู่ทางซ้าย
เฮ้ย
ชั้น10แล้วว่ะ
รองเท้า
มันได้คนเดียวหรือได้หลายคน
รองเท้า
ได้ทุกคน
อ๋อเดี๋ยวโยนของก่อน
โอ้เพิ่งบ่าย 3ถึงชั้น10เลย ไอ้โทปาส
ถึง
ควอต
พอดโอเคเก็บปึ๊บ
เฮ้ย
อันนี้
ทางลงอีกแล้ว
ทางลง
ควอตด้วย
พอดเก็บ
ดูก่อน
เย้ยไอตัวบินบินเฮ้ย
เฮ้ยนี่มัน
เฮ้ย
ช่อน
ชัน
เรียบร้อย
มาอีกแล้ว ลงก่อนดีกว่า
ไปแล้วไปแล้วไม่รู้ละ
เอ้ยตรงนี้มีโค
เฮ้ย
เดี๋ยว
<laughs> นี่พลังแห่งการเก็บเวลเป็นตี้
โอ้ย
โอ้ยทำไมกูโดนมาเหนือกอะ ไถมาให้ไปติดกำแพงให้ได้ <laughs> แล้วก็ลุมฟัน
ไอ้ทางลงเจอแล้ว
แต่เพิ่งมาตรงสุดทางก่อนนะมันจะมี ไอ้นั่นฉาก ซัดรัว
เราอย่าเพิ่งรีบลงเราฟาร์มให้ทั่วกัน นี่ไง
นี่ ปรุง
จึ๊บจึ๊บจึ๊บ เฮ้ยนี่มันทอช เอาไปเติมแสงสว่างที่บ้าน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันทิ่มตูด
อย่างมืดเลย
อ่ะเป็นไฟฉายให้ <laughs> คอยเป็นไฟฉายให้เอง
เอ้ย
โอ้ย
ไปไหนแล้ววะ
นี่นักรบแห่งแสง
โอ้ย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 ตูดตูดตูดขาดตูดขาด
เข้ามุมแล้วเสร็จ
อ่ะ มาตายแล้วด้วย โอ้ โอดาเบิร์ด
เอาไปไหนวะนี่
บึ้มเม่งถอยออกมา
ทางลงอยู่ทางขวา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จะกลับขึ้นไปกี่โมงดี5 ทุ่มแล้วกัน
เจอทางลงยัง
ยังเลย
เจอแล้ว หมายถึง
อาจจะล่ะ
เจอแล้วขวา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 ดิขวา
ขวา ไปคุณนะตีสลาม
อ๋อลงไปข้างล่างหมดแล้วเหรอ
เออ
อ้าวยังหาไม่เจอเลยตรงไหนวะ
<laughs> เขายังอยู่ข้างบนอยู่
ผมเจอ ผมอยู่ข้างบนอยู่
นี่มันของเพิ่มพลังงาน เอาอะไรทิ้งดีวะ นี่แล้วกัน
ฝันรอ
มันปั๊มพลังชีวิตกันได้ไหมเนี่ย
ปึ๊บ
แบบเพื่อนร่วงอะไรเงี้ยแล้วมา ปัดหน้าอกอะไร
ไม่ได้ไม่ได้ เล่นเอเปกมากไปปะ
ตอนนี้ชั้นนี้ยังไม่เจอใช่ป่ะ
ยังครับยังครับ โอ้ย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 จะเจ็บเจ็บกินยาแป๊บกินของกินแป๊บ
อีกชั้นหนึ่งก็ได้ลิฟต์แล้ว เจอแล้วเวกอยู่ด้านบน
ด้านบนนะ
โอเค
ทิ้งตองเรียบร้อย สบายใจ
เฮ้ยหนอน อย่าให้มันเป็นช่อนๆมันเป็นเฟเบอร์อยู่ <laughs> เออทางลง
ทางลง
<coughs>
เฮ้ยโห
มีโคมีโค โอ้ยอะไรเนี่ยตัวอะไรวะเนี่ย
โอ้ยโอ้ย
ตาระวังเด้อ
เตือนใหม่ชาติหน้าเป็นสลามเนี่ย เฮ้ยโอ้โหไม่แปลงร่าง
ว้ายมันเป็นช่อนๆแล้ว
มึงตีเข้าไป
ทางลง
โอเคเรามาเก็บโคกัน โอ้โหทางขวานั่นเพียบไฟเบอร์เพียบเลยช่างแม่งอะ
<laughs>
เมื่อกี้ทางอยู่ตรงไหนวะ
ไม่ตรงนั้นนะครับ
อ๋อนี่ไง
เออหมด
ลงไปเลยก็ได้
ลงเลย
ครับ
20ทันแล้ววะ
ใช่ใช่
5 ทุ่มแล้วด้วยเที่ยงคืนน่าจะทันอยู่อะ
ทันอยู่ทันอยู่
รีบรีบรีบ
โอ้นี่มันทางวน
เออ ขุดเข้าไป
ชาติหน้าเป็นสลามเลย
การแก้แค้นของสลามสายฮิว จึ๊บ
เฮ้ยโอ้โหชอน
โอ้
ข้ามไปก่อนข้ามไปก่อน
อืม
ว้
ชิบหาย
จะ
า
แล้วลง
ทันไหมเอ้ยไป
เฮ้ยทางลง
ลงลงลง
ลงเลย
เรียบร้อย
ดาบเอาลัตตี้ซอสทิ้งเลยเงียบ
แอด อืม
ขึ้นละ ด่วน
เกือบไปแล้วนึกว่าจะได้ นอนข้างถนน3คน
<laughs> จะเป็นแสงสว่างให้เธอเอง
รู้สึกคนทำมืดมืดมืดกว่าเดิมไหม
เหรอ
เมื่อก่อนไม่มืดขนาดนี้ป่ะ
จำไม่ค่อยได้เหมือนกัน จำไม่ได้
หรือว่าเราไม่มีอะไรวะไอแหวนส่องแสงวะ
อืมเล่น <laughs> เล่นแบบสว่างจนชิน อ้าวตีหนึ่ง ทันสบาย
ทัน
นอนมากกว่านิดนึงใกล้ดิ <laughs> ใกล้มือใกล้ตีน ลงวันเดียว20ชั้น เพิ่งเคยไปได้เร็วขนาดนี้
ดวงดีหาเจอง่าย
อุ้ยคลินบาตัน
ใครมา ลิ้น
สวัสดี
พรุ่งนี้ beautiful Sunday
เอา เอาแบรนด์นี่มาให้ นี่ไงแล้ว
และแบรนดิ้ง
เฟอร์นัน
ไฟแนนซ์ เดี๋ยวมีคนเข้าคัสซีน
หาไม่ได้
นี่ถ้าหลอมเหลวมันก็จะเหลวหลอม แล้วก็มันก็จะกลายเป็นแท่ง แล้วก็บลิงก์มาอยู่นี่
วิลลี่ ใครอีกอะ ซิสลามฆ่าซิสลามแล้วไปหาบารอน
อ๋อ
รดน้ำต้นไม้ก่อนแล้วค่อยไปแล้วค่อยไป
แป๊บนึง
เอ้ามานอนตรงนี้เนี่ย
ปุ้งเข้ามา เอาไว้เผาเอาไว้อัพให้นั่นก่อน
ตึงตึงตึง
บนน้ำก่อน
เฮ้ยอย่ามาแลกแย่งอะไร
เออชนกันโอเค โอเค
ลงเมืองต่อ แต่พอไม่ต้องหาของทำสปริงเกอร์แล้วก็ไม่ค่อยใช้อะไรมากเท่าไหร่ ของในเมืองเยอะที่สุดก็คือสปริงเกอร์
ไออีทีเดียมเนี่ยโหใช้ยังเยอะ
ต้องมี copper เยอะเอาไว้ นั่นอีกอัปเกรดอีเตอร์อีก
ลงมือกันไปก่อนเดี๋ยวตามไป
มีบ่อตกปลาข้างล่างแล้วเอาไว้เป็นตั้งตกปลาได้
อย่ามาตกในเหมืองเลย <laughs> ถ้าไม่ได้อยากจะหาปลาที่มัน หาได้เฉพาะที่นี่จริง
ปลาในตำนาน
ๆไม่มีอ่ะ
มีอะไรมี goldfish ไหม
เออ
เจอแล้วคุณเอกซ้ายล่าง
โอเคครับ
หน้านั่นเลยหน้าบันไดเลย
เอาละทุกคนอยู่ผมติ๊ก กินสี
เก็บไปก่อนแล้วกัน
วันนี้ก็ไม่มี AirDrop
ไปหวางกับมันเลยเฮ้ย ทีนี้
แต่ที่นี่มันดีตรงที่ไอ้นี่เยอะไม้ hardwood โอ้ยงี้ทำรั้ว hardwood ได้สบาย
มาไล่ต้นหมอนตีหนอนให้แม่งตายให้หมดแต่ทางลงแล้วคนนี้
ไอ้ยา เราเจอ Earth Spirit
เออสปิริต เออสปิริต
อยู่ไหนว่าเราเจอแล้ว
ยังงงๆกับทางในบ้านอยู่เลยเนี่ย
ทางขวามีควอต
มีควอตมี copper
อ๋อล่างมี Earth Spirit อย่างเงี้ย มีชอนชอนด้วย
เดี๋ยววนบ้านรอบหนึ่ง <laughs> หลงทางในบ้าน
เรียบร้อยคุณเอกทางลงอยู่ข้างล่างนะ
ครับผม ผมเปิดกล่องก่อนนะผมเจอกล่องฝูงกล่อง
จัดไป
เฮ้ยนี่มัน อ้าวหวัดดี
ไอ้ช้อนช้อนเราทำไม
หวัดดีเฮลี่วิลเลียม ยืนถ่าย
อะเจออะไรใบอะไรก็ไม่รู้ นี่นะผมเก็บไม่ได้ของผมเต็ม
ไอ้นั้นเปล่าใบที่เอาไว้บริจาคเปล่า
ดอฟสกอร์ เอ้ยนั่น
อ๋อ
เอาไว้บริจาค
นะ
เอาไว้บริจาค จะได้คุยกับคนแคะได้
เกือบไปแม่งเกือบจะกลายร่างเป็นชอนชอนแล้ว
เจอทางลงแล้วขวา อยู่ชั้นไหนคุณ 20 ป่ะ
นี่ผมก็เจอแล้วเมื่อกี้ ผมอยู่27นะนี่ไงที่จริงเมื่อกี้ก็เจอแล้วเหมือนกันแต่ว่า
อ่าเนี่ยทางลง
ลงมาดูก่อนว่ามีอะไรบ้างตรงนี้
อุ้ย copper หลายหลายก้อนเดี๋ยวผมลงไปตีก่อนเดี๋ยวตามไป
แต่ไป เอ้ย ชอนชอนแม่งโฉบไปโดนหน้าไปที
<laughs>
โหกำลังอยากได้ของกินพอดีเลย
อะไรเขียวๆ
เฮ้ยชิบหายแล้ว
อืม
ทำไมห้องมันเขียว
เอาแล้วห้องมอน
มันจะไอ้นั่นมันจะมา ห้องมอนไอ้ชอนชอนฟูชอนชอนมันจะมา แต่เราไม่เคยหวั่นเพราะเรามี2คนนะ
<laughs>
ๆทางลงทางลง ระเบิดคุณนิด
เก็บไม่ได้เต็มไง
เปลี่ยนแล้วผมมี rubber shoe ผมโยน rubber shoe ทิ้งได้ไหมเนี่ย
ได้ชวนไปเรื่อยไม่ขายไม่ได้ฮะ
อ้าวลืมเอาโคล่ามา ลืมมาให้แซม
ได้ละ
แจ็ค
ก็เลยนะ
เดี๋ยวผมเดินนี่มันมีไอ้นี่อยู่อะ ทางรถไฟนะ ไปแกเขียวแก
ไอเรด เก็บปูเก็บปลาเก็บหอย
อ่ะทางลงแค่
อ่ะพอดีเลย ไป
29แล้ว
อ่ะ
อ่ะ30แล้วไปก่อนเลย เอาว้าวก่อน
เดี๋ยวมันเดินดูก่อน
งั้นลงมา30ได้เลยเด้อ
อ่าฮะ
กลายเป็นแมปหินไปแล้ว
นี่เกือบไป
เอ้ย Lost Book
อ้าวมีซอมบี้
แตะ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 
ซอมบี้อึดมาก โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ไอ้ยะได้ดาบใหม่วะ
เราลงมาไว
Silver drop ไม่มี
ไฮ สวัสดี ดึม
ใครก็ต้องมาเก็บที
เดี๋ยวผมตามลงไป
สวัสดีดีอา ฮะอ๋อทำไมถึงมาเป็น farmer เหรออ้าวไม่รอคำตอบมันเดินหนีไปแล้ว เอออยาก นี่ อยากจะหนีจากชีวิตเก่าๆนี่นะ
ไหนฮะ เฮ้ยมัน hardwood เนี่ย
Hardwood เมื่อกี้ผมออกเข้าใหม่ไปรอบนึง จะตาย
อ้าวแซม
ก็เลยหายไปของเลยหายไป ผมออกแล้วเข้าใหม่ไปรอบนึงของเลยหายไป
เออ
แซมอยู่ในห้องเลยเข้าไปแจมไม่ได้
เจอทางลงแล้ว
เฮ้ยอืม
โอ้6 โมงแล้ว
โอ้โหอะไรจิกอะไรจิกเมื่อกี้
มองแล้วไม่เห็นเลยไม่มืด
วิถี slow life
ไม่เหมือนตอนขุดเหมืองขุดเหมืองนี่อย่างไวเลย speed เลย
<laughs>
โอ้ยังมืดเลย
มองแล้วไม่เห็นเลย
เราจะเรตกปลาอยู่หลังบ้านเนี่ย
เอ้ยมีซอมบี้อ้า
อ่า
มองไม่เห็นเลย
วิถีชีวิต slow life
ไปซื้อเป็นตกปลาก็ได้นะแมทจะได้เอามาใช้
อืม ยังอะ
อ่ะ
อ่ะ
ปลาจอยได้
เจอทางแล้วตรงนี้เจอทางแล้ว
โอเคอยู่ไหนวะ
ไอ้ทางที่ลงมืดๆเมื่อกี้ ที่ผมเดินลงมา
เออสว่างเลย เฮ้ยนี่มัน
อ้า โอปัส
สองอันด้วยที่เต็มด้วย
อ่า โอ้ยมองไม่เห็นสี มองไม่เห็นมองไม่เห็น
อืมนึกว่าเจ๋งอ่ะ
ไม่ได้ดับ ผมไม่ได้ดับ
อ๋อผมไปได้มาตอนนั่นไงตอนไปตีกล่อง
อันนี้นี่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 ทางลงไปแล้ว ที่ไป35จะได้
นั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง
ขึ้นทางได้มี คนตกปลาก็ชิว
แปลกใจจริงๆปลาแม่งกินเหยื่อ
อุ้ย
คุณผม
คุณเคยเห็นวางระเบิดอ่ะ
ใช่แต่ทางลงแล้วคุณนิดผมไปละแหวก เย่ไม่ไหวละผมหมดเอเนจีแล้วนะผมกลับ
ซีวีด
จัดไป
35แล้วเว้ยแมทอีก5ชั้น
อ่า อ่า
เก่งติงเลด สร้างเฟอร์เนสไว้ที่อันดีป่าวะ
กะว่าจะสร้าง
อันเดียวมันดูน้อยไปป่ะ
กะว่าจะสร้างสัก4-5 อันนะ มันจะได้ค้าเป็นชุด
จัดไป
ๆเงียบ
ตุ่มตุ่ม
ตื้อดึง
อ่ะไม่มีใครเอานี่ไปส่งอ่ะไอเนี่ย Elder Scrolls เนี่ย
อ้าว เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปส่งให้
Combat อ่ะ นะบัคสเต็กมีด้วยเหรอวะเพิ่งเคยเห็น
เพิ่งมี
Mining เวล2
สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกคนด้วยนะครับที่กดสมัครสมาชิกเข้ามาขอบคุณครับ และขอบคุณอย่างมากมายสำหรับระดับเจอจรัสอ่ำแสงคุณเฟเทียล่า